ให้ทีนะครับหนึ่งสองสาม ท่านจะปล่อยสิบกิโลนะครับ
ใครอายุเยอะๆมีไหม
มีลุงที่พิธีกรพูดอะครับที่ว่าเก้าสิบเอ็ดเก้าสิบสอง
ลงไปกิโลนึงครับ ไม่เป็นไรครับ
สี่กิโล
หนึ่งกิโลเดี๋ยวเราให้วิ่งใหม่อีกโลโลนึงครับ
สุดยอดจ้า อ่ะเดี๋ยวกินน้ำกินท่านะลูกนะ ต้องวนยังไงลูกยังไงลูกไหนมาคุยกับป้าหน่อยสิเป็นไงสนุกไหม ปล่อยไหมไม่ปล่อยไหมเดี๋ยวมาคุย
ห้าโลห้าโลเด็กห้าโลเด็ก
คือทางนั้นเขาบอกว่าได้ถ้วยนี่มันนำมาจาก
ห้ากิโลอยู่นี่ห้ากิโลอยู่
ห้าโลเด็กค่ะลงเลยค่ะลงเลย
เขียนยังไงครับ อะไรนะ
พอสมพอครับ
พอสำเภา
ไม่อากาศทอทหารรอเรือ ดี
ไปแล้วนี้นะครับก็ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับที่ทำในวันนี้ก็เป็น
ขอเจริญพรวันนี้วิทยาลัยสงฆ์พุทธปัญญาศรีตวารวดีมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ได้จัดมินิมาราธอนวิ่งการกุศล เป็นกิจกรรมที่มีวัตถุประสงค์เพื่อต้องการให้ได้รายได้ระดมทุนเพื่อนำไปใช้สองประการด้วยกัน ประการแรก วัตถุประสงค์ต้องการที่จะจัดตั้งกองทุนการขับเคลื่อนโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้าที่จะนำเงินดังกล่าวหรือกองทุนดังกล่าวไปส่งเสริมคุณภาพชีวิตของเยาวชนที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ โดยทางโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้ามีกิจกรรมที่เราเรียกกันว่าโรงเรียนรักษาศีลห้าซึ่งต้องการที่จะช่วยให้เด็กๆที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ได้มีโอกาสได้ศึกษาเล่าเรียนทั้งในวิทยาลัยสงฆ์หรือในมหาวิทยาลัยต่างๆที่ผ่านมาพระเดชพระคุณพระธรรมวชิรานุวัตรได้ดำเนินการไปแล้ว ยี่สิบเก้า โรงเรียนขณะนี้อยู่ในช่วงที่เรากำลังทำระยะที่สองจึงจำเป็นจะต้องมีทุนสนับสนุนในการที่จะไปดำเนินการ ส่วนวัตถุประสงค์ที่สองคือเราต้องการที่จะจัดตั้งกองทุนสนับสนุนทุนการศึกษา ให้นิสิตปริญญาตรีของวิทยาลัยสงฆ์พุทธปัญญาศรีทวารวดี ซึ่งมีกว่า ห้าร้อย รูปคนในปัจจุบัน มีหลายๆคนที่ขาดแคลนทุนทรัพย์เข้ามาศึกษาเล่าเรียนแล้วยังไม่มีค่าเทอมไม่มีค่าใช้จ่ายในการที่จะช่วยเหลือตัวเองให้ศึกษาเล่าเรียนจนจบได้ ดังนั้นจึงเป็นที่มาของการจัดงานวิ่งการกุศลในวันนี้ขอเจริญพร
ตอนนี้เฉลี่ยต่อปีประมาณกี่ทุนครับ
ตอนนี้เฉลี่ยต่อปีก็ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ทุนที่เราจะต้องจัด ทุนละประมาณ ห้าพัน ถึง สี่พัน ถึง ห้าพัน บาทที่เราจัดกันอยู่ในปัจจุบัน คิดว่าครั้งที่สองน่าจะเกิดขึ้นได้อย่างแน่นอน ถ้าครั้งนี้ได้รับ การเสียงตอบรับเป็นอย่างดี เราจะเห็นได้จากเสียงที่สะท้อนเข้ามาผ่านทางออนไลน์ที่เรารับฟังมาว่าเป็นการจัดที่มีวัตถุประสงค์ที่ดีมาก เพราะว่าต้องการที่จะนำไปช่วยเหลือผู้คนให้ได้มีโอกาสทางการศึกษาตามแนวคิดของเราที่จัดกิจกรรมที่ว่าหนึ่งคนวิ่งหลายคนได้เรียนหนังสือขอเจริญพร
หกสิบสองปี หกสิบปีขึ้นไปนะครับ จากหลวงพ่อแย้มนะครับ และผู้สนับสนุนนะครับ ในงานในวันนี้ขาดเสียไม่ได้เลยนะครับ เตรียมตัวได้เลยนะครับ บริษัทไซเบอร์พิงกรุ๊ปจำกัดนะครับ เตรียมตัวเลยนะฮะมาข้างเวทีเลยนะครับ ไซเบอร์พิงนะครับ บริษัทเจ็ดนะครับ ตอนนี้ เปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่นะครับ ลำดับต่อไปนะครับ เดี๋ยวขอมอบประกาศนียบัตรนะครับ ระหว่างรอฝ่ายฝ่ายชายมาครับอ่าฝ่ายชายมานะครับเลขต่อไปนะครับสามหนึ่งสามนะครับชวัตวิทย์นะครับหลียาพรนะครับเรียนเชิญครับ ต่อไปนะครับศูนย์หกสี่นะครับสทประกาศิษย์นะครับ แก้วพรมนะครับ เรียนเชิญครับ ศูนย์หกสี่นะครับเรียนเชิญครับ ต่อไปนะครับเรียนเชิญหมายเลขนะครับเจริญพรนะครับศูนย์หนึ่งเก้ารุ่นสามสิบ สามสิบเก้าปีครับ ต่อไปนะครับรุ่นสามสิบ สามสิบเก้าปีศูนย์เจ็ดหกครับคุณมนนะครับ คุณมนนะครับเชิญเลยฮะคุณมนนะครับ ต่อไปนะครับรุ่นพร้อมกันนะครับหนึ่งสองสามเฮ้
มีความสุขหน่อยค่ะ
วุ้นถั่วแดงกะทิชาวเกาะนะคะ หยิบทานฟรีได้ค่ะ หวานเย็นชื่นใจค่ะ